สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะ เรามาพบกันอีกแล้วเนาะในคาบวิชาภาษาไทยนะคะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปใช่ไหมคะบทที่สิบสองจนถึงบทที่ยี่สิบนะคะ หลายๆคนก็น่าจะจดแล้วถอดความแล้วเรียบร้อยเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดแล้วเรียบร้อยว่า อิศรญาณภาษิตของเราเนี่ยนะคะเป็นวรรณคดีที่มุ่งที่จะสอนในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติตัวให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขใช่ไหมคะ หรือว่าอยู่ด้วยการที่แบบว่าไม่มีอันตรายอยู่ด้วยความปลอดภัย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครอะไรแบบเนี้ยนะคะ เราก็สามารถจะนำข้อคิดทั้งหมดตั้งแต่บทแรกนะคะ จนถึงบทสุดท้ายของเรื่องนี้เนี่ยที่เราจะเรียนกันนะคะ ไปนำเอ่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ยได้เลยนะคะ วันนี้ยังใช้ไม่ได้ อนาคตก็ยังใช้ได้แน่ๆแหละนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อกันไปเลยนะคะ ในบทที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงบทที่ ยี่สิบหก เลยนั่นเอง วันนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกคนอย่าลืมนะคะ เราจะเตรียมอะไรเอ่ย เอกสารตัวเดิมใช่ไหมคะ ที่เราได้เรียนกันไว้นะคะ ก็ใช้ตัวเดิมนะคะ เตรียมปากกา เตรียมไฮไลท์ ดินสอ สติกเกอร์อะไรของเรา แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะไปต่อกันเลยในบทที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ
อ่ะเราดูภาพนี้แล้วเราเห็นอะไรบ้างคะในภาพนี้ เราจะเห็นตัวหนังสือใช่ไหมคะ แถบข้างบนตรงนี้ใช่ไหมที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้อ่ะว่าคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยนะคะ เขาจะมีคนใช่ไหมหน้าตาน่ากลัวใช่ไหมคะ อยู่บนเสื่อนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งแน่นอนว่าต้องอยู่บนหนังนั่นเอง ซึ่งมีจำนวนที่น้อยกว่านั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูว่าในบทเนี่ยนะคะ เขาจะอธิบายเอาไว้ว่าอย่างไรได้บ้างนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลย อ่ะดูบทที่สิบเอ็ดของเรานะคะ บทที่สิบเอ็ดของเราเนี่ยกล่าวไว้ว่าถึงรู้จริงจำไว้อย่าไขรู้ เต็มที่ครู่เดียวเท่านั้นเขาสรรเสริญ ไม่ควรก้ำเกินหน้าก็อย่าเกิน อย่าเพลิดเพลินคนชังนัก คนรักน้อย อ่ะอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูคำศัพท์ก่อนเลยค่ะ คำศัพท์ของเราเนี่ยคำว่าไขรู้ค่ะ ไขรู้หมายถึงบอกว่ารู้ หรือว่าอวดเนี่ยว่าเฮ้ยอันเนี้ยฉันรู้แกอันเนี้ยแกไม่ต้องพูดหรอกข้ารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าแสดงการโอ้อวดนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยรู้ตัวเองฉลาดอะไรแบบเนี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายนะคะ อันนี้เนี่ยเรามาดูความหมายของวรรคที่หนึ่งแล้วก็วรรคที่สองก่อนนะคะ ถึงรู้จริงจำไว้อย่าไขรู้เต็มที่ครู่เดียวเท่านั้นเขาสรรเสริญ ก็หมายถึงว่าถึงเราเนี่ยนะคะมีความรู้ในเรื่องนั้นเนี่ยอยู่จริงๆนะคะ แต่เราก็ไม่มีความจำเป็นว่าเราเนี่ยรู้แล้วเราต้องเอาไปอวดใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้มีความจำเป็นใช่ไหม เพราะว่าถึงคนเขาเนี่ยชมแล้วว่าอุ้ยรู้เรื่องนี้ด้วยเหรออุ้ยเก่งอ่ะอุ้ยฉลาดอ่ะอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละที่เขาจะชมเรานะคะ เพราะว่า คนเนี่ย ตามธรรมชาติของคนเลยนะคะ อันนี้แบบไม่ได้เหมารวมเนาะ แต่ว่าตามธรรมชาติของคนเราอะค่ะ ส่วนมากแล้ว เขาจะไม่ค่อยแบบยังไงอะ ไม่ชอบให้ใครมาหักหน้าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เลยจะเป็นการแบบ อืม ผิดใจกันหรือเปล่านะ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อมาท่านก็สอนไว้อีกว่า ไม่ควรก้ำเกินหน้าก็อย่าเกิน อย่าเพลิดเพลิน คนชังนักคนรักน้อยใช่ไหมคะ บางสิ่งเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ควรจะทำเกินหน้าเกินตาคนอื่นใช่ไหม อย่างเช่นเมื่อกี้การอวดรู้ใช่ไหมคะ เราก็แบบไปโอ้อวดว่าเรารู้อย่างเงี้ย บางทีมันไปเกินหน้าเกินตาเขาอะ อย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบทำให้มันกินใจกันได้ ทำให้แบบเกิดความไม่พอใจกันได้นะคะ มันก็เลยไม่ควรทำนั่นเองนะคะ หรือเราเผลอทำไปแล้วนะคะ ก็อย่าไปทำนะคะ ให้มันแบบจนมันไม่ไม่รู้จักจบจากสิ้นอะนะคะ แบบหักหน้าเขาทำเกินหน้าเกินตาเขาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะมีคนไม่ชอบเนี่ยมากกว่าคนที่ชอบ จะมีคนเกลียดมากกว่าคนที่รักนั่นเองอ่ะจดทันไหมเอ่ย เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จดไปตาม ความเข้าใจของเราเหมือนเดิมนะคะ ย่อๆได้อะไรได้หมดนะคะ แต่ว่าย่อแล้วเนี่ยเราเราก็ ย่อให้มันแบบยังมีสาระเดิมของเขาอยู่นะคะ ก็ถือว่าโอเคเนาะ เดี๋ยวเราลองดูหน้าถัดไปนะคะ ไป สุภาษิตที่เกี่ยวข้อง สุภาษิตที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ก็แน่นอนเลยว่าต้องมีคนชังมีนัก คนรักมีน้อยนั่นเองก็หมายถึงว่าคนที่ชอบ คนที่ชอบเราเนี่ยมีน้อยนะคะ แต่คนที่เขาจะไม่ชอบเนี่ยมันสามารถมีได้มากกว่านั่นเอง อีกอันนึงก็คือคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายที่เหมือนกับข้างบนนะคะ อาจดไว้จดไว้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปต่อนะคะ ภาพถัดไปเลย อ่า อันนี้ รู้จักกันไหมเนี่ย มันคือน้อง อ้าว น้องเต่าใช่ไหมคะเมื่อกี้ น้องเต่าเดี๋ยวดูว่าอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับน้องเต่านะคะ บทที่ยี่สิบสองค่ะ วาสนาไม่คู่เคียงเถียงเขายาก ถึงมีปากมีเสียเปล่าเหมือนเต่าหอย ผีเรือนตัวไม่ดี ผีอื่นพลอย พูดพลอยพลอยไม่ดี ปากขี้ริ้ว โอ้โห อันนี้เป็นคำสอนที่ สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของบทนี้กัน แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูคำศัพท์ก่อนค่ะ ปากขี้ริ้ว ปากขี้ริ้วเนี่ยนะคะ หมายถึงพูดไม่สุภาพ ไม่เหมาะสม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องที่มันไม่ควรพูดก็พูด อะไรเงี้ย พูดให้คนอื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจก็พูด อะไรเงี้ยค่ะ เขาจะเอามาว่าคนอื่นว่าอันนี้เนี่ยเป็นคนปากขี้ริ้ว ทำอย่าทำปากขี้ริ้ว อะไรเงี้ย ไม่ดี แบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกัน อืม อันนี้ค่ะวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองนะคะวาสนาไม่คู่เคียงเถียงเขายากถึงมีปากมีเสียเปล่าเหมือนเต่าหอยอ่ะอันนี้นะคะเขาก็บอกว่าคนเราเนี่ยเคยได้ยินไหมคะว่ามันแข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ย มันแข่งไม่ได้ใช่ไหมคะมันแข่งกันไม่ได้นั่นเองคนที่เขามีวาสนาน้อยจะไปเถียงอะไรกับใครเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้นั่นเองสมมติว่าเขาเนี่ยใหญ่โตกว่าเราอะค่ะแล้วเราแบบตัวเป็นตัวเล็กตัวน้อยนะคะเราก็ไม่สามารถจะไปเถียงอะไรได้เพราะเขามีอำนาจมากกว่าแบบนั้นใช่ไหมคะเขาบอกว่าถึงมีปากเนี่ยมันก็มันก็ไม่มีประโยชน์อะค่ะเหมือนกับเต่ากับหอยที่เต่าก็มีปากใช่ไหมคะหอยก็มีปากนะคะแต่มันมีปากไปก็เท่านั้นค่ะเพราะมันไม่สามารถใช้ปากของตัวเองเนี่ยในการพูดสื่อสารออกมาได้นั่นแหละนะคะก็เป็นการเปรียบเทียบต่อมาวรรคที่สามนะคะผีเรือนตัวไม่ดีผีอื่นพลอยนะคะก็หมายถึงถ้าเราเนี่ยไม่มีการระมัดระวังความคิดจิตใจของตัวเองให้มันดีแล้วอะค่ะแล้วไปทำในสิ่งที่ผิดๆขึ้นมาค่ะสิ่งที่มันไม่ดีที่มันอยู่ภายนอกเนี่ยมันก็พร้อมที่จะมาซ้ำเติมให้เราเนี่ยยิ่งแย่ลงไปอีกแบบเนี้ยนะคะก็เลยเหมือนแบบผีซ้ำด้ำพลอยเคยได้ยินไหมเออเป็นสุภาษิตนะคะต่อมา พูดพล่อยๆไม่ดีปากขี้ริ้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพูดนะคะทั้งหมดเลยทั้งบทนี้ใช่ไหมคะการพูดออกไปโดยที่ไม่คิดให้รอบคอบเนี่ยมันเป็นผลที่ไม่ดีต่อตัวเองนั่นเองนะคะ จดทันกันไหมเอ่ยนะคะน่าจะทันเนาะเราก็จดไปฟังไปเพลินๆจดไปเพลินๆนะคะคำทรงคำศัพท์การถอดคำประพันธ์อะไรแบบนี้จดแบบที่เราเข้าใจสั้นๆได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเลยในเฟรมถัดไปนะ นี่เลยมันคือ ช้างใช่ไหมคะน้องช้างใช่ไหมเอ่ยน้องก็น่ารักนะคะปุ๊กปิ๊กเดินล้มหกคะเนหกหกคะเมนตีลังกาหกคะเนคืออะไรหกคะเมนตีลังกาค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่หน้าถัดไปนะคะดูว่าบทถัดไปเนี่ยมันเกี่ยวกับมีมเนี้ยยังไงนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบทที่ยี่สิบสามต่อเลยนะคะ บทที่ยี่สิบสามเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคำประพันธ์กันนะคะ ก็คือแต่ไม้ไผ่อันหนึ่งตันอันหนึ่งแขวะ สีแหยะแหยะตอกตะบันเป็นควันฉิว ช้างถีบหย่าว่าเล่นกระเด็นปลิว แรงหรือหิวช่างใจดูจะสู้ช้างอ่ะอันนี้ก็เป็นคำประพันธ์ของบทที่ยี่สิบสามของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูคำศัพท์ก่อน คำว่าแขวะค่ะ แขวะเนี่ยแปลว่าเอามีดนะคะ คว้านให้กว้าง หรือว่าเป็นการเจาะให้มันเป็นรูขึ้นมา ในที่นี้เขาก็จะเจาะไม้ไผ่กันนะคะ สีแหยะแหยะค่ะ สีแหยะแหยะเนี่ยแปลว่าถูกันเบาๆ เสียดสีกันเบาๆนะคะ ตะบันล่ะ ตะบันเนี่ยแปลว่ากระทุ้งนั่นเอง เดี๋ยวเรารู้คำศัพท์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถอดคำประพันธ์กันว่าทั้งบทเนี่ยแปลว่าอะไรบ้าง ดูจากนะคะวรรคแรกกับวรรคที่สองกันก่อนเลย วรรคแรกเนี่ยกับวรรคที่สองนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ของไม้ไผ่ค่ะสองอัน อันนึงเนี่ยเขาจะมีการ
เอามีดเนี่ยคว้านให้เป็นรูซะก่อนนะคะ เป็นการแบบจุดไฟของสมัยก่อนเนาะ เอาไม้ไผ่มาคว้านให้เป็นรู แล้วก็เอาไม้ไผ่อีกแท่งหนึ่งนะคะ อีกอันนึงเนี่ยมาเสียดสีกัน ปั่นปึ๊บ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 นะคะ มันก็จะเกิดควัน พอมันเกิดควันปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดไฟขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ ต่อมาช้างถีบอย่าว่าเล่นกระเด็นปลิว แรงหรือหิวช่างใจดูจะสู้ช้าง อ่ะ อันนี้นะคะ เขาก็บอกว่าช้างนะคะ เป็นสัตว์ที่รักสงบใช่ไหม แต่ถ้ามันถีบขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยบาดเจ็บหนักได้นั่นเอง ถ้าเราคิดที่จะสู้กับช้างเนี่ย ให้เราคิดให้ดีก่อนว่าเราเนี่ยมีแรงมากพอที่จะสู้กับช้างจริงๆหรือเปล่า หรือเราเนี่ยแค่มีแรงแค่เป็นแรงโมโหหิวอยากเอาชนะเฉยๆเท่านั้น ให้เราคิดดูดีๆนะคะ ทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่จะ เปรียบเทียบกับเหตุการณ์ต่างๆ เอาไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ต่างๆได้นั่นเองนะคะ รอบตัวของเราอ่ะ น่าจะจดทันกันเนาะ เรียบร้อย ถ้าไม่ทันก็พอสหยุดคลิปไว้ได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพถัดไปกันดีกว่าว่าภาพของบทที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นอย่างไร อ้าว ลืมคำสุภาษิตตลอดเลยนะคะ สุภาษิตที่เกี่ยวข้องก่อนนะ ลืมอีกแล้วนะคะ สุภาษิตที่เกี่ยวข้องเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเป็นไม้ซีกงัดไม้ซุงตามภาพที่ครูเอามาให้ดูเลย เห็นไหมว่าไม้ซีกเล็กๆเนี่ยมันจะไปสู้กับไม้ซุงได้ยังไงใช่ไหม เหมือนกับช้างใช่ไหมคะ ช้างเนี่ยมันแรงเยอะ แล้วเราอ่ะก็เปรียบเทียบเหมือนไม้ซีกที่ช้างเนี่ยเป็นไม้ซุง เราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาใช่ไหมคะ มันก็ต้องประเมินความสามารถของตัวเองด้วยนั่นเองอ่ะไปต่อจริงๆแล้วค่ะ ไปต่อภาพถัดไปนะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นคลิปวิดีโอเนาะ เล่นได้ไหม อ่ะ เล่นได้
กูชิเบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่
เออ อันนี้ก็เป็นคลิป ที่หลายๆคนน่าจะเคยดูนะคะ มันก็อยู่ว่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยสักพักแล้วนะคะ อันนี้เขาก็เป็นคนที่น่าจะประกอบธุรกิจบางอย่างใช่ไหมคะ กับงู ก็เลยมีความกล้าหาญชาญชัยนิดนึงในการที่จะรู้ว่างูเนี่ยมันมาไม้ไหน สู้ได้สู้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบทถัดไปว่ามันจะเกี่ยวกับงูยังไง เนอะ อ่า บทที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ล้องูเห่าก็ได้ใจกล้าๆ แต่ว่าอย่ายักเยื้องเข้าเบื้องหาง ต้องว่องไวในทำนองคล่องท่าทาง ตบหัวผางเดียวม้วนจึงควรล้อ เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมที่เขาตบหัวงูพวเดียวก็คืองูแบบเฮ้อ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือยอมแพ้ไปเลยนะคะ แสดงว่าเขาเนี่ยรู้ทันงูใช่ไหม คนแบบเนี้ยค่ะ ก็แสดงว่าอ่ะพอจะสู้กับงูได้แหละ ก็ต้องยอมเขาไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันว่าแปลว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่างูเนี่ย งูเห่า โดยเฉพาะงูเห่าเลยค่ะ มันอันตราย แต่มันก็สามารถจะนำมาเล่นสนุกได้นะ บางคนเขามีการโชว์งูแบบโชว์อย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็น เอ่อ งานที่แบบเอางูมานะคะ แล้วก็แบบโชว์ว่าเฮ้ย ข้า เก่งนะข้าสามารถแบบรู้ว่างูอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นได้เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมันสามารถนำมาเล่นได้นะคะแต่ต้องมีใจที่กล้าพอด้วยนะ นะคะต้องมีใจกล้าพอแล้วก็ต้องรู้ศิลปศาสตร์นะคะหรือวิธีการเฉพาะว่างูเนี่ยมันควรจะจัดการยังไงเหมือนกับเราเนี่ยนะคะกำลังเล่นกับอะไรที่มันอันตรายอะค่ะเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องเราต้องทำตัวยังไงอะค่ะให้เราปลอดภัยจากภัยของสิ่งต่างๆที่เรากำลังไปข้องเกี่ยวด้วยนั่นเองการจับงูเห่าเนี่ยค่ะมันก็จะมีทริคใช่ไหมคะเหมือนกับการจับงูเนี่ยมันก็ต้องมีทริคว่าเออมันห้ามเดินเข้าห้างทางหางูนะเราจะต้องมีความคล่องแคล่วมีความว่องไวนะอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งงูที่มันตบโดนตบหัวทีเดียวแล้วม้วนตัวหนีอ่ะเนี่ยก็คือเป็นงูที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่นะคะมันสามารถแบบเอามาล้อเล่นได้แบบนี้นะคะก็ตามที่ท่านได้ถอดความแล้วก็แปลเอาไว้นั่นเองเดี๋ยวดูนะคะความสุภาษิตของเรากันสุภาษิตที่เกี่ยวข้องเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเป็นจับงูข้างหางนะคะถ้าเราจับงูข้างหางเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องได้รับอันตรายนั่นเองงูมันสามารถแบบแว้งมาฉกเราได้เนาะนะคะเวลาที่เราจะ ทำอะไรเนี่ยนะคะเราก็ต้องรู้ว่าเราเนี่ยต้องมีการรับมือกับสิ่งสิ่งนั้นยังไงนะคะถ้าเราไม่สามารถรับมือได้แน่นอนเรารู้ตัวเองแล้วก็อย่าไปยุ่งกับสิ่งอันตรายเหล่านั้นเลยนะคะอ่ะต่อมา เป็นภาพค่ะเราเห็นอยู่แล้วล่ะตัวหนังสือใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมคะก็คือผีเปรตนั่นเองผีเปรตนะคะจะเกี่ยวอะไรกับบทถัดไปอ่าหลายๆคนน่าจะ ลองมองดูแล้วใช่ไหมคะว่าเนื้อหาของเราเนี่ยต่อมามันจะเกี่ยวกับผีเปรตยังไงน่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ บทที่ยี่สิบห้าอ่ะใกล้จบแล้วนะคะเต็มที ถึงเพื่อนฝูงที่ชอบพอขอกันได้ถ้าแม้ให้เสียทุกคนกลัวคนขอพ่อแม่เลี้ยงปิดปกเป็นกกกอจนแล้วหนอเหมือนเปรตด้วยเหตุจนอ่าอันนี้ก็เป็นเนื้อหาของบทที่ยี่สิบห้าของเรานะคะเดี๋ยวดูคำศัพท์ก่อนปิดปกเป็นกกกอเนี่ยมันแปลว่าอะไรไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมหลายๆคนน่าจะไม่เคยได้ยินนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าแปลว่าอะไรค่ะปิดปกเป็นกกกอเนี่ยหมายถึงการโอบอุ้มนะคะทนุถนอมอย่างดีเลยแบบเนี้ยค่ะก็คือจะใช้คำว่าปิดปกเป็นกกกอนั่นเองเดี๋ยวมาดูความหมายกัน อ่าความหมายนะคะถึงเพื่อนฝูงที่ชอบพอขอกันได้เนี่ยนะคะก็หมายถึงว่าเพื่อนฝูงของเราเนี่ยสนิทกันใช่ไหมคะชอบแบบสนิทกันเลยชอบคุยกันชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถที่จะเออหยิบยืมเงินกันได้แหละนะคะแต่ถ้าแม้ให้เสียทุกคนกลัวคนขอก็คือถ้าจะให้เงินทุกคนที่มาขอเนี่ยเราก็หมดตัวพอดีถูกไหมเราก็ไม่สามารถให้เงินกับทุกคนได้แบบหยิบยืมนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันได้นะคะแต่แบบถ้าจะให้ทุกคนให้จำนวนเยอะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหว นะคะ พ่อแม่เนี่ยอุตส่าห์โอบอุ้มนะคะ เลี้ยงดูทนุถนอมเรามาเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อนเนี่ยยามมีเขาก็รักเราแหละนะคะ แล้วก็คบกันได้สนุกสนานเฮฮาได้นะคะ แต่เมื่อเราจนขึ้นมาเนี่ยก็คงไม่มีใครจะมาโอบอุ้มทนุถนอมเราเหมือนกับพ่อกับแม่อีกแล้วนะคะ พอเรายากจนปุ๊บ จะมีเพื่อนสักกี่คนคะที่จะมาดูแลเราใช่ไหม มันก็จะ เราก็จะคงจะเหมือนเปรตที่เที่ยวขอส่วนบุญไปเรื่อยไปเรื่อยอะไรเงี้ย ถ้าหมดพ่อหมดแม่ไปแล้วเนาะ ไม่มีใครโอบอุ้มค้ำชูเราอีกต่อไปแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ เรามาดูสุภาษิตที่เกี่ยวข้อง อ่ะ หลายๆคนแบบดูรูปเปรตไปเพลินๆใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะสุภาษิตของเราก็คือเปรตขอส่วนบุญนะคะ กับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเอง เราอย่าไปหวังว่า เอ้ย ตังไม่มีอ่ะ เดี๋ยวไปยืมเพื่อนเอาละกัน มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราก็ควรที่จะพึ่งตัวเองเป็นหลักเนาะ ก่อนที่เราคิดจะพึ่งใครนั่นเอง เราควรที่จะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนของเราเองนะคะ จดเสร็จทันไหมเอ่ย น่าจะทันเนาะ ทั้งคำศัพท์นะคะ คำถอดคำประพันธ์ แล้วก็ สุภาษิต นั่นเอง ไปต่อเลยนะ อืม อันนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนดีนะคะ เขาเป็นคนดี จริงๆนะ ดูตามผมสิ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดีแล้วยังไงดีนะคะ บทถัดไป บทที่ ยี่สิบหก ค่ะ ถึงบุญมีไม่ประกอบชอบไม่ได้ ต้องอาศัยคิดดีจึงมีผล บุญหาไม่แล้วอย่าได้ทะนงตน ปุถุชนรักกับชังไม่ยั่งยืน อ่ะ เราน่าจะเห็นคำถอดคำประพันธ์ข้างๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่มนะคะ คำศัพท์ก่อนว่าคำศัพท์คำว่าปุถุชนเนี่ยแปลว่าอะไร คำว่าปุถุชนเนี่ยแปลว่าคนธรรมดาสามัญทั่วไปเลยค่ะ ที่ยังมีกิเลส เราพวกเราทุกคนครูนักเรียนที่กำลังนั่งฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ล้วนเป็นปุถุชนทั้งนั้นแหละนะคะ ก็ยังมีกิเลส ยังมีอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากนู่นอยากนี่อยู่เลยนะคะ ก็ยังเป็นปุถุชนทั่วไปอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการถอดคำประพันธ์กันดีกว่าอ่าอันนี้น่าจะชัดขึ้นนะคะ ถอดคำประพันธ์ค่ะ ได้ว่าคนเราเนี่ยนะคะ ต่อให้เกิดมาเลย มีบุญ มีวาสนาเกิดมาอยู่ในที่สูงนะคะ แต่เราเนี่ยไม่ได้ทำความดีเพิ่มเติมเลยค่ะ ก็จะนับว่ามันจะมีชีวิตที่มันดีงามต่อไปตลอดชีวิตเนี่ย มันก็คงยากใช่ไหมคะ คนเราเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการคิดดีทำดีในการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราด้วย บุญที่ผ่านมาของเราที่เราเคยทำเอาไว้เนี่ย มันถึงจะส่งผลนั่นเองนะคะ เพราะว่า วันใดค่ะที่บุญมันหมดลงแล้ว เราก็อย่าได้คิดว่าคนเราทุกคนเนี่ยนะคะ เขาจะมารู้สึกดีกับเราเหมือนเดิม อืม วันใดที่บุญหมดลง อาจจะมีคนที่ไม่ชอบเราเพิ่มขึ้นก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ เราก็ควรที่จะทำความดีเนี่ยไปเรื่อยๆ เท่าที่เราจะทำได้นะคะ คนธรรมดาสามัญเนี่ยที่ยังมีกิเลสอยู่นะคะ มีอารมณ์รักหรืออารมณ์เกลียดชังเนี่ย มันก็จะมีการรักๆเกลียดๆ รักๆเกลียดๆ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ง่าย ไม่ยั่งยืนนะคะ ก็เป็นคนธรรมดาสามัญที่ยังมีกิเลสเนาะ ก็เป็นธรรมดานะคะ อ่ะ เราก็จดแบบสรุปสรุปอะไรของเราไปเนาะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ ยากไหมเอ่ย น่าจะไม่ยากนะคะ วันนี้ทั้งหมด ยี่สิบหก บทหมดแล้ว อิศรญาณภาษิตที่เราจะเรียนกันนะคะ ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนอย่าลืมนะคะ การเรียนวรรณคดีไทยเนี่ย ที่ครูเคยพูดไว้ว่า เรื่องบางเรื่องอะค่ะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องพาตัวเองอะไปพบกับความจริงเหล่านั้น หรือว่าพาให้ตัวเองไปลำบากซะก่อน ให้มันรู้รสอะไรขนาดนั้นนะก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องติดยาเพื่อให้รู้โทษของมันค่ะ เราอ่านจากเรื่องต่างๆที่เขาเขียนเอาไว้ จากสื่อต่างๆที่มีคนเอามาเผยแพร่มันก็ได้ วรรณคดีก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้รู้นะคะ ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันควรทำหรือมันไม่ควรทำหรือทำแล้วผลของมันจะเป็นยังไง อะไรแบบเนี้ยนะคะ เราก็เรียนรู้จากโลกเสมือนเหล่านี้ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็การเรียนวรรณคดีอะค่ะไม่จำเป็นใช่ไหมที่ครูบอกไว้ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องจำว่าฉันทลักษณ์มันคืออะไรมันก็จำไว้มันก็ดีค่ะ แต่ใจความของมันหรือว่าหัวใจของมันแล้วเนี่ยมันคือการที่เราเรียนแล้วปุ๊บเราสามารถเอาข้อคิดนั้นมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง ความสำเร็จของการเรียนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้นแหละว่าเราสามารถเอาวิชาความรู้ที่เราเรียนเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้มากแค่ไหนนั่นเอง แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ งั้นวันนี้เนี่ยก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคาบหน้ามีอะไรมาเรียนกันต่อไป แล้วครูก็จะแจ้งในไลน์กลุ่มของเราเนาะนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ